เมื่อวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา ศูนย์ประสานงานอพสท มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จัดกิจกรรม Show and Share นำเสนอผลการวิจัย และบริการวิชาการ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท ประจำปีพุทธศักราช 2567 สำหรับผู้วิจัยและผู้รับทุนอพสท ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อนำผลงานวิจัยและบริการวิชาการที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนไปเผยแพร่สู่สังคมวงกว้าง ผ่านทางเว็บไซต์ และสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งเพื่อก่อให้เกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้วิจัยนำไปสู่ความร่วมมือ และยกระดับต่อยอดงานวิจัยตามเป้าประสงค์ ที่อพสท.มุ่งหวังไว้ บรรยากาศในพิธีเปิด ได้รับเกียรติจากดร.ปิยรัตน์ ปริญญาพงษ์เจริญทรัพย์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อพสท.เป็นประธานกล่าวเปิดงาน รองศาสตราจารย์ดร.ฉัตรชัย กัลยาณประพล ผู้อำนวยการอุทยานพฤกษศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิ คณาจารย์ นักวิชาการ นักวิจัย และผู้สนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ณ ห้องศรีธรรมราช อาคารปฏิบัติการสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
อพสท.เป็น หน่วยงานที่สังกัดสำนักพระราชวังนะคะ ชื่อเต็มคือโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ชื่อย่อคืออพสท.นะคะ เป็นโครงการที่มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคนเพื่อให้มาอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากร เพื่อให้เกิดประโยชน์ถึงมหาชนชาวไทยค่ะ สิ่งที่เราต้องทำเป้าหมายสูงสุดก็คือทำยังไงให้คนตระหนักเห็นคุณและรู้ค่าของทรัพยากรค่ะ
สำหรับไฮไลท์ในกิจกรรม Show and Share ในครั้งนี้ มีการนำเสนอผลการวิจัย และบริการวิชาการ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อพสท. จำนวน 48 โครงการ
สำหรับปี 2566 ค่ะ ศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมและการกีฬาเราก็ได้รับโอกาสจากอพสท.นะคะในการพัฒนาโปรแกรมการเรียนรู้โนรา 12 ท่านะคะ เรามองเห็นถึงศักยภาพของศิลปะการแสดงมโนรานะคะ รวมกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ก็คือการนำเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้นะคะ เราก็เลยนำเรื่องของการทำเรื่องของ motion capture ค่ะ มาจับกับมโนรานะคะ กลายเป็นโปรแกรมการเรียนรู้ที่ทำให้การเรียนรู้มโนราเป็นเรื่องที่ง่ายเข้าถึงนะคะสำหรับโปรแกรมนะคะพัฒนาการเรียนรู้โนราพื้นฐาน 12 ท่านะคะ ก็เชื่อมโยงกับ แนวทางของอพสทค่ะคือการอนุรักษ์และก็ส่งเสริมและเผยแพร่มรดกภูมิปัญญานะคะเป็นการพัฒนาการเรียนรู้ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อในเรื่องของฐานทรัพยากรด้านศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ
สำหรับโครงการวิจัยที่ได้รับทุนอพสท 2565 นะครับ ก็จะเป็นการวิจัยเพื่อพัฒนาเภสัชภัณฑ์เพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ครับผม เริ่มจากที่มาของโครงการก็คือได้ทำการแยกเชื้อบีวิบาซิลัสนะครับจาก ดินนะครับในสวนสมุนไพรของ Walailak นะครับ เชื้อที่ได้เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติในการผลิตเปปไทด์ต้านจุลชีพนะครับ ในงานวิจัยก็จะนำเปปไทด์ต้านจุลชีพมาผสมกับอนุภาคเงินนาโนนะครับ เพื่อที่จะช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อต้านกับเชื้อดื้อยาต่างๆนะครับ
ในการอนุรักษ์พันธุ์กระเพาะนะคะที่ดำเนินโครงการของมสพเนี่ยค่ะเนื่องจากว่ากระเพาะเนี่ยค่ะเป็นพืชท้องถิ่นนะคะที่สามารถขึ้นได้หลากหลายระบบนิเวศทั้งพื้นที่ภูเขาพื้นที่ราบรวมถึงพื้นที่ป่าพรุค่ะแล้วก็ชุมชนมีการใช้ประโยชน์ ทั้งเป็นเครื่องจักสานแล้วก็เป็นอาหารนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยกระเพาะลดน้อยลงมากแล้วก็แต่ว่าภูมิปัญญาการใช้ประโยชน์เนี่ยเริ่มลดลงโดยเฉพาะการงานจักสานนะคะเพื่อสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมในการอนุรักษ์เนี่ยให้สืบทอดภูมิปัญญาโดยจะส่งต่อให้กับเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็คนในชุมชนเพื่อให้เรียนรู้การ ทำเสือให้หลากหลายแล้วก็ สามารถ สร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น
สำหรับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้เข้าร่วมสนองพระราชดำริในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินตามแผนแม่บทอพสท เพื่อดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะได้เห็นความสำคัญของการสนองพระราชดำริอพสท นะคะในกรอบการสร้างจิตสำนึกซึ่งจะมีกิจกรรมที่ 7 คือกิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรหนึ่งในนั้นก็คือการสร้างศูนย์เรียนรู้นะคะด้วยทางท่านผู้บริหารเห็นความสำคัญว่าภาคใต้เรายังไม่มีพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาที่ยิ่งใหญ่ จึงถือโอกาสนี้สร้างที่วลัยลักษณ์เลยค่ะซึ่งทางอพสทเนี่ยเราก็สนับสนุนเต็มที่สนับสนุนไปยังสำนักงบประมาณอะไรต่างๆสิ่งที่จะเกิดกับพิพิธภัณฑ์ก็คือจะเป็นแหล่งเรียนรู้ของธรรมชาติวิทยาในภาคใต้และไม่ใช่เฉพาะ ห้วงชีวภาพต่างๆแต่จะเห็นว่าทิศทางของการใช้ประโยชน์ของชีวภาพและนำมาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนก็คือใช้ยังไงก็ไม่หมดนะคะแล้วสามารถที่จะสืบสานต่อยอดไปได้ค่ะขอบคุณค่ะ